ก็นะครับผม สวัสดีทุกคนนะครับผมสำหรับวันนี้เนาะวันที่1นะก็ฮานอย <laughs> มาดูฮานอยกันฮานอยเมื่อวานนี้กิจมาแล้วนะกิจมานี่เอามาออกก่อนเลยนะครับกิจเมื่อวานเนี่ย วันนี้น่าจะครบทุกแนวนะครับสำหรับ ใครที่ ลุ้นแนวทางฮานอยนะครับเมื่อวาน กิจมา86นะครับเมื่อ วานผมก็ ไม่คิดว่ากิจเขาจะมานะครับนะกิจเพราะว่ากิจมันเมื่อวานนี้ชุด นี้กิจ ไอ้ที่สูตรที่มันยังค้างอยู่ตั้งแต่วันที่27นะแล้ววันที่28มันหยุดนะมันก็ได้8กับ9ซึ่งมันก็ตรงกับเด่น8 9เมื่อวานนะครับ เด่น8 9เมื่อวานก็เจาะ86ทิ้งไว้นะครับกิจมานะครับ แล้ว ถ้างั้นผมจะเน้นให้ กิจด้วยนะเมื่อวานนะ ก็ไปเน้นที่กาชาดเจาะไม่ผ่านเนาะก็เจาะที่85 82ไม่มี84เนาะ กาชาดมาแค่เด่น8ส่วน สามัคคีสามัคคีเมื่อวานนี้95เลยนะ <laughs> สามัคคี95กับอะไร กับ18ป่ะเนี่ย81 18ข้างล่างเนี่ยสามัคคีเอาไป แล้วก็ไปที่ พัฒนานะเมื่อวาน พัฒนาเอา81นี้ไปนะครับพัฒนา อีกแล้วนะครับวันก่อนเข้าบนล่าง นะครับ เด่น ก็ตามนี้นะครับกิจ กามาเด่น8แล้วก็พัฒนา8 1นะครับตัวเจาะ นะ3ตัวไม่ผ่านนะครับ3ตัวไม่ผ่าน ตามนี้นะครับ หน่อยเอาวันนี้น่าจะครบหมดทุกแนวนะแต่ ว่าแนวทางพิปกวีเนี่ยแหละมันมีแค่สูตรที่ยังค้างอยู่นะก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่นะว่า แต่ดูแล้วพิเศษมันยังค้างไอตัวที่ผมจะให้เด่นวันนี้อยู่พิเศษ ก็ลองมองดูไปก่อนก็ได้นะครับพิเศษปกติค้างไหม ปกติออกอะไรวันนั้น28ไม่มี28หยุด ค้างอยู่ ไม่รู้จะมาได้หรือเปล่านะครับตก แล้วก็ VIP นี่ VIP ก็ค้างไว้อยู่อ่ะเฮ้ยมีตัวเลขเหมือนมา น่าสนใจอยู่นะน่าสนใจอยู่นะครับก็อ่ะ วันนี้ผมให้เด่นไปที่ 9 กับ 0 นะก็จะเน้นที่รอบมันมีสูตรให้ทำนะก็คือกิจ กาแล้วก็อย่างเช่นสามัคคีหรือพัฒนาเนี่ยนะครับพี่ปกวีนี่มันมีตัวเด่นตัวนี้อยู่นะ พี่ปกวีเนี่ยโดยเฉพาะวีกับปกติมันจะมี วีมีปกติมี โอเคก็ ลองมองดูชุดนี้ไว้เลือกเอากลางๆแล้วล่ะ นะครับวันนี้90มันจะมี9อะไรบ้างนะครับ นะ90เป็นตัวเด่นก็จะมี93 94 95 96 97 04 05 06 07 3ตัว นะครับฮานอยรวมนะวันนี้ก็มัน จะเน้นที่อะไรดี เน้นกาชาดเฉพาะ กิจแล้วก็ พัฒนาเนาะ รองที่ พิ ปก VIP นะครับนะก็ลองไป นะครับผมจะเน้นที่ กาชาดเฉพาะกิจ VIP เป็นหลักนะครับเพราะว่าสูตรมันมาทางนี้นะ ก็พอดีพี่ปกวีมันมีแค่สูตรที่ค้างอยู่นะครับนะไม่รู้จะมาตามนี้หรือเปล่าแต่มันค้างแล้วมันมีเด่น9กับ0ไว้อยู่นะหน้ารองนะครับ พี่ปกวี ส่วนชุดเน้นก็จะมี 95 05 04 94นะครับ96เนี่ยประมาณนี้นะครับ แล้วก็06 1 2 3 3 4 5 6อ่ะตรงเนี้ยผมให้เน้นนะครับ ลองพิจารณาดูนะครับสำหรับฮานอยวันที่1นะครับผมนะ วันนี้ก็หลายแนวทางนะ ลองลุ้นกันนะครับเน้นกาเฉพาะกิจพัดนะครับเพราะว่าเฉพาะกิจเมื่อวานนี้สูตรมันมาแล้วน่าจะมาเฉพาะกิจน่าจะมาที่95 96 05 06ได้หรือเปล่าไม่แน่นะครับกาชาดมันมี90เด่นแล้วก็พัดก็90 <laughs> วีค้าง90ไว้อยู่ ปกติก็มี9045ค้างไว้อยู่นะวันนี้ก็รอลุ้นกัน นะครับผมลองเซิร์ฟดูก่อนนะครับผมโชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ